ในเนื้อหาตรงนี้จะขอแนะนำ การนำเสนอข้อมูลสำหรับหนึ่งตัวแปรนะคะสำหรับข้อมูลที่มีการบันทึกไว้แล้วอยู่ใน Excel นะคะ ก่อนอื่นก็คือนะจะต้องเอาเมาส์เนี่ยไปคลิกไว้ที่เซลล์ใดเซลล์หนึ่งซึ่งมีข้อมูลอยู่นะคะ จากนั้นไปที่แถบคำสั่งที่ Insert ค่ะ ที่ Pivot Table นะคะ แล้วก็ Pivot Table อีกครั้งหนึ่ง ก็จะขึ้น Create Pivot Table ซึ่งจะบอกว่ากำลังทำข้อมูลอยู่ในชีตที่ชื่อว่าคอมพิวเตอร์นะคะ จากนั้นโอเคค่ะ ก็จะขึ้นหน้าต่าง Pivot Table ขึ้นมา ในนี้ก็จะมีชื่อตัวแปรตรงที่ Field List ไว้นะคะ ตามที่บันทึกข้อมูลไว้ใน ชีตนะคะ ในที่นี้สมมุติว่าเราเลือกมาหนึ่งตัวแปรคืออาชีพค่ะ เราคลิกตัวแปรอาชีพนะคะ ก็จะขึ้นการจำแนกประเภทอาชีพที่เก็บข้อมูลมาให้นะคะ จากนั้นเราต้องการนับจำนวนว่ามี กี่คนที่มีอาชีพต่างๆ เราก็ลากตัวแปรอาชีพนี้มาวางไว้ในช่อง Sum Value อีกครั้งหนึ่ง อันนี้ก็จะได้จำนวนนับนะคะ ทีนี้ต้องการ เปลี่ยนเป็นตัวนี้เป็นร้อยละนะคะ ให้ไปที่ count of อาชีพนะคะ แล้วก็คลิกเมาส์ขวาค่ะ ไปที่ value field setting นะคะ คลิก show value as ค่ะ ใน ช่อง show value as นะคะ เราต้องการคิดร้อยละตามคอลัมน์ ก็เลยใส่ percent of column นะคะ จากนั้นโอเคค่ะ อันนี้ก็จะได้ร้อยละตามที่เราต้องการนะคะ ที่โดยปกติเนี่ยการนำเสนออันนี้เรานิยมนำเสนอออกมาในรูปของการจัดเรียงลำดับความสำคัญตามตัวเลขด้วย เพราะฉะนั้นเราจะขอเรียงตัวเลขตรงนี้นะคะ เอาเมาส์ไปคลิกที่เปอร์เซ็นต์ตัวใดตัวหนึ่งนะคะ คลิกเมาส์ขวาค่ะ ใช้คำสั่ง sort นะคะ ต้องการเรียงจากมากไปน้อยค่ะ Z to A ค่ะ sort largest to smallest นะคะ อันนี้ก็จะเรียงข้อมูลเรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็เสร็จหนึ่งตัวแปรแล้วนะคะ